สบายดีนี่มือบ่ว่างมือบ่ว่าง
มา
โอ้ย
เพิ่นเอา นี่ลงพอดี
เลย
เตียงงานเลยเนาะ
เออเออ
อ่ะเด้อจับเด้อบ่เฮ้ย
ระบบ นี่เนาะ
จับเด้อจับเด้อกับป้าเลยเด้อบาดนี่
เอาไปพุ่นบ่ไปพุ่นเลยบ่ แยกกันแยกกัน
เนาะ ไปบ่
โอ้ใหญ่ดีเนาะ
โอ้ยเบาๆนึง
เบาเนาะ ทางครับ
เออเออ
เอา
เอาแม่มาแม่
ก็ได้ฮึบฮึบ
เอาแม่
แม่บ่ว่านี่
เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่ามื้อนี้วันนี้ก็ได้ปอเด้อ อ่า ถือว่าเอาเตียงมาว่าซั่น มีข้าวนำแน่เนาะเอาสบายดีสบายดี ไปเนาะเอานี่นี่บ่
เอานี่
ได้บ่ได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่บ่มามา
นี่นี่นี่เอาคึกๆนี่เอา
สบายดีเด้อสบายดีนี่มือบ่ว่างมือบ่ว่าง
มา
โอ้ย
เพิ่นเอา นี่ลงพอดี
เลย
เตียงงานเลยเนาะ
เออเออ
ไม่ไม่ไม่ติดเลยเนาะ
อ่ะเด้อจับเด้อบ่เฮ้ย
ระบบ นี่เนาะ
จับเด้อจับเด้อกับป้าเลยเด้อบาดนี่
เอาไปพุ่นบ่ไปพุ่นเลยบ่
โอ้ยให้ข่อยขี่บ่
เออเออ อ่าตัวสบายดีเด้อธรรมตาทั้งว่าเวียด สบายดีเด้อเนาะ
เรียนแท้เนาะ
หอมทุเรียนบ่ ว่าจิคือดังดีเท่าบ่คือดังดีเท่าเจ้า
ไม่ได้ซื้อมากกันเนาะ
นี่
ขึ้นสิบพันโลละแสนสิบบาทนี่เนาะ
เฮ้ยหมักหมัก
ทุเรียน
หมักทุเรียนบ่
โอเคสันพี่น้องเลยเนาะได้ก็คือได้คลิปก่อนต่อได้เองก็ได้
เอาลงได้บ่นี่เนาะ
เอาลงเลยนะ
เอาอุปกรณ์อย่างลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเด้อสบายดีเด้อสบายดี เฮ้ยขึ้นเหนือมื้อ
มาซั่นแหละ
โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อ
ขึ้นเหนือมื้ออื่นยังไงเนาะ ยังบ่ได้หวบน้องเนาะ
จังหวะคำได้อยู่ก็สิได้มาอยู่ ยังบ่แน่ใจ
ยังบ่แน่ใจ <laughs> แม่นอยู่ในการงานพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องที่เพิ่นก็คือเอาในหั่นแหละ
อืม
ทางไอ้เพิ่นมา อ่าโอ้รุ่นรุ่นเทื่อได้จัก
ของลง
ถือว่ามีโอกาสอยู่นะมื้อนี้ได้ได้พ้อกันอยู่ในหน้างานเนาะ
บ้านป่าเนาะ
เนาะ สบายดีว่าเสีย
สมชื่อดีเนาะอยู่
อันนี้
บ้านป่า
ป่าอยู่โดนดีบัดนี้
โอ้ยอยู่ป่าเลยมาหาอยู่ป่าเลย
<laughs>
มากับไผมื้อนี้
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวคือเก่าเนาะ
แม่น
ซิวแค่มื้อนี้เนาะ
ไปทางใดแน่ช่วงนี้
มาแบบ
ไปใช้ก็ชวนหลายก็อยู่แต่พุ่นแหละ
เอ่อทั้งทางเหนือทางเซโปนเพิ่นบ่
แม่น
อืม
เชโปน
เอ่อบ่ได้ขึ้นแต่โดนแดนเนาะทางบ่แทนกะ
ไปบ่
โอ้อยากไปอยู่
แบบว่า
ไปลุยช่วงนี้คักได้
เออ
เบือนกี่ตมบ่
จมนะ
เออ
เจ้าบืนช่วยเฮาหน่อยเด้อก็มาทำไปนำ
ได้อยู่ดอกช่วยกันอยู่เอา
เออ
เออเนาะหลายคนเนาะ
เนาะ เออ
ช่วยอยู่ดิ
เออ
ช่วยอยู่เลย
สุกยุเนาะ
เตรียมเครื่องมาบนเลยเตรียมเครื่องมาไว้ขึ้นเฮือนน้องเตี้ยเมื่อวันที่สิบสี่
อยู่ เอา มื้อที่สามเลยเนาะ
อ่าถ้าว่าบ่ยากเวียกยากงานกะ มาเนาะ
โดยโดย
ค่าหยังกะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อวันที่สิบสี่
ทางเบิ่ง
โดย
โดย
คันว่าขึ้นเหนือก่อนก็แสดงความดีใจนำ
แม่น โดย
โดยโดย
สิได้อยู่สิได้มาหั้นนะก็บ่แน่ใจเนาะอันนี้เตี้ยเพิ่นก็ส่งบอกอยู่
โดยโดย
นี่แหละเข้ามาเลยมื้อนี้
โดย
ตามมาเบิ่งต้นไม้ต้นตอกแถวนี้ละ
อืมเนาะ ขึ้นเป็นป่าบ่เลยเนาะ
พอเฮ็ดทานได้อยู่บ่ได้
เออ
สมชื่อดีเนาะเป็นป่าเป็นดงบ่เลย
เออ ไป
เนาะป้าเดี๋ยวทั้งหมดแทนกายที่เอาเครื่องเอาหยังลงก่อน
เอาเอา
ยังบ่ทันได้ครบเลยเครื่องนี่กะเพราะว่าเป็นบางอย่างมื้อได้ได้ซื้อเข้ามาใหม่อยู่
เอาบ่
มื้ออื่นต่ออีกเนาะ
อ่า
เจ้าเจ้าต้องมาให้ได้ในมื้ออื่นนะเพราะว่าบ่จิตสิเป็นผู้เฮ็ดกินมื้ออื่นนะ
กินนะ
กินบ่
กิน
จะท้องเสียบ่
ผมเสีย
เนาะโอ้
เจ้าพลาดได้เจ้าบ่ได้ซีมสิ
จะพลาดได้ครั้งแรกเลยเนาะ
ยันครั้งแรกยันได้เข้าโรงหมอ
อ่าเนาะ
เออโอ้ยก็ลองเบิ่งเนาะแซ่บก็ได้เฮ็ดขายเลยเด้
เออไว้เคย
ขายในเฮือนในชานเลย
เคยแต่ขายของสดดิ
อ่า
อ่าลองเปลี่ยนเบิ่งกันนะ
โอ้น้องนะทางนั้นก็
สำเร็จรูปลองเบิ่งเนาะ
แม่น
เออ
กำลังกะเกียมเนาะพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง
อ่าสั่นพี่น้องเลย
ไปจะเอาเครื่องเอาลงก่อนเนาะ
มามาใช่ไหมเนาะ
เครื่องลง
เป็นข้าวสารเนาะข้าว
มา รถพาอาจารย์มันก็มีเข่าได้มื้อนี้เนาะ
ข้าว
เออพี่น้องเนาะเครื่อง
เนาะ
ไปเด้อเด้อ
แยกกันแยกกัน
เนาะได้บ่
โอ้ใหญ่ดีเนาะ
โอ้ยเบาๆนึง
เบาเนาะ สามพับ
เออเดี๋ยว
เบา เดือดเบาเว้ย
ฮะ น้องเตี้ยมันมากี่ผู้ได้เนี่ย
โอ้เลือกเองเลยบ่
เลือกเองเลย
โอ้น้องเตี้ยเลือกเองเลย
เออเอาเข้าในเบิดเลยเนาะ
งานเขาไหมเอาไว้ในเลย
ไม่ดีหรอก
มามามา
ก็ได้
มือนั่นดิ ที่พิเศษคือโมโม่ได้เจ้าใส่แว่นตาดำเลยเสียตาเสียตา
พอได้พูดน้ำมูวะ พอได้พูดน้ำมูเนาะ
โอ้มันออกมาทั้งปีกนี่ทั้งทีนะเลยตัวนี้
เอ้าไปบ่ครับ
ถ้าใครถ้าใครนั่งน้ำเด่นน้ำกันนี่ดีเนาะ
เตรียมพี่น้องเนาะ
มียังอ่ะใส่อีก
ยัดใส่อีก
ยัดใส่
ยัดอัว
โอ้ หลายอย่างเลยมีมุ้งมี อ่าคู่กับมี
หมอเตกให้กระปุเนาะ
โดย นี่เอาไว้ของน้ำน้ำแล้วก็ไว้อยู่น้ำเนาะข้างนอกน้ำ สีแดง บาดตายดีเนาะ
สีฟ้า
โอ้ขังน้องเตี้ยไว้นี่ก็ได้เลยฮะ
ได้อยู่ได้อยู่น้องเตี้ย ขังน้องเตี้ยไว้อยู่วะ
เอาลงมือเดี๋ยวลงมือเดี๋ยวลงมือ
คนหน่อยพอดีเด้อ
ทั้งทั้งอาบน้ำทั้ง
รถเกือบเล่น
เดี๋ยวสมมติจะว่าทำวัว
เป็นบ่
บ่มาแปลก
คนมีหนวดเนาะ
มาแปลกได้เจ้ามือเนี่ย
เนาะ
แต่ว่าบ่มีโอ้
<laughs>
เออ
เนี่ยไหน
แปลกได้บ่นี่เนาะ นี่คือขี่สองล้อมาบ่นี่
มีเติมมัน
ว้าเว้ย
ไปชูเฮาเด้อมื้ออื่นเด้อ
คือเก่าบ่ได้เติมมันคือเก่า
เอาเฮาก็สิหิวจับ
มีเงินที่ขี่รถอย่างกับมีเงินเติมน้ำมันบ่
เงาที่วัวไปผู้เดียวบ่
เติมนี่แปดสิบพันน้องโอกมา
เออไว้เฮือนมันบ่ห้าแสนติ
มันหาแสนมือเดียว โอ้ไหว
ก่อนกับที่ยายกันได้ก่อนกับที่ขี่รถจักรกันได้บัด เว้ากันใหม่เลยนะ
มีงานแก่จังเอาไปเนาะ
ยาเพิ่นเอาก็สิไปหน้าหาให้หน้า
ไปหาเฮ็ดปวกขายโลละล้านซอง พวกผู้เฮ็ดปวกอะไร
ลูกล้านซอง
ล้านซอง
ผู้พี่ให้เนาะ
เฮ็ดเพาะโลนึงเจ็ดแสน
ที่ว่าโลละ
เขาบอกชื่อจังไดบ่ได้ว่าที่ชื่อแล้วชื่อกัน
ใช่ว่าแล้วโลล้านปลาย อ่าถูก
ของขีดหนึงละสองแสนปลาย
ขีดหนึ่งได้อยู่บ่
ขีดหนึ่งสองขีด
อันว่าติดติดอันว่าหยังขี่อันน่ะดินลายมันยัง
เจ็ดดอกเจ็ดดอกแสนหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกองเฮ็ดเบิ่งว่า
เจ็ดดอกแสนหนึ่ง
เจ็ดดอกแสนหนึ่ง
กินได้อยู่บ่เห็ด
กินได้อยู่
เออมันกินแซ่บอยู่บ่ไป
หากินย่ำมันหลายดีกว่า
เนาะ
โอ้โห
ยังบ่แพงปานใด
แม่นแม่น
ยาม
มันนั่นก็เนาะ
ยังไม่เคยกิน
แม่น
บ่ลูกย่อยๆอย่างว่า
กินแล้วมันอ่ามันมันหน่อยแหละมันแพงเนาะ
มันยังทางนี้
กินมันหลายแน่ๆนิดนึงเนาะ
แค่นี้
มันเกิดเลยเนาะ
มีเค้กบ่
อ๋อ
Happy birthday ลูกอันน่ะน้องหมู
อ่าอ่าอ่าใช้ใช้ใช้
โอ้เค้กเด้อฮะ
เกิดบ่
มันเกิดบ่
โอ้
ถ่าทางบ่แสนมาอยู่ฉันติถ่าเจ้าเลยดิ
เจ้าของช่องอยู่พี่
เออเนาะ
ลืมเลย
ลงแล้ว
ลงเลย
คืนเลยบ่
โอ้ยเพลินเลย
มันคือก็ว่าเพิ่นมันลงโทรศัพท์กันบ่จับไปสินะต่างคนต่างจับว่าลงบาทนี่โอ้ย
ลงโทรศัพท์กัน
ลงโทรศัพท์กันได้เออเมื่อโดดกันรู้สึกว่าเปลี่ยนเสียงกันบัดนี้บ่
ไปฉันไปลงเลยเนาะอ่าไปเป็นจังได๋นะมีหยังแน่
ตัวนี้ตัวนี้จะจากอะไร
น้องมนต์น้องมนต์เอาสิลองให้มันว่าเพียงน่ะกันลองให้มันกันลองเอาไป
เอาหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
โอ้มานี่มันเกิดความบาปมันเกิดมีทุเรียนเนาะ
Happy birthday to you
โมเพิ่น
เอาได้บ่ได้แม่
ก็ได้ฮึบฮึบ
ฮึบ
เอาแม่
ไม่ว่าว่านี่
น่า
เก่ง
อ้าววันนี้เสื้อละซ้อนตักอ่ะ
ๆอยู่ดีไม่แห้งใหญ่ไม่ไหว
เค้กของเด็กน้อยแต่ว่าทุเรียนของผู้ใหญ่
เรียกว่าอันนี้เป็นเค้กที่กันได้ดิกันเนาะ
ทุเรียนเนาะ
เอาเนี่ย
บ่จิตก็เห็นเจ้ากินน้ำโคกก็มา
เฮ้ย
เจ้าจะกินเด้อ
ฮะ
เออเออ
มันเป็นหยังมันสิเป็นหยังบ่ตา
เอาแม่
เอ้ยเป็นหยังล่ะวะ
กินอะไร
อืม
ลองเบิ่งพี่น้องทุเรียนเปิดเปิดแบ่งกันเค้กกับแบ่งกัน
เอ้าแม่นบอกเอาบุญ
แจกไปแล้วหนึ่งคน
กำลังพูดได้นี่กำลังพูดได้นี่
อันนั้นบ่กินทุเรียนแล้วนะ
บ่ไอเด้อ
อืม
ตำบกกันนะกะกินอยู่
เอาเบิ่งหมู่ก่อนเฮาอืม
เอาบ่มีผู้ใดสนเค้กเลยตัวนี้
เค้กกินคือกันเรียนลองเที่ยคนละคู่สองคู่ทุเรียนเบิดก่อนเค้กเนาะ
แน่นอน
มามาเอา
เอาเอาเลย
จำมา
เอ้าบ่กินเลยบ่นะ
เฮ้ยมันเผย
ไอ้บุญบ่เอาได้บ่น่ะ
รสชาติแซ่บ
ได้บ่บ่ใช่ดี
ลองบ่
ข่อยอายเด้ข่อยยังมันตีมันหวานกินอยู่แต่ว่าข่อยอาย
มาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แซ่บดี
คือสิเป็นไข่เป็นดาวเด้อยาน้ำบาค้ำกินนี่
อืม
บ่ทุเรียนน่ะ
โอ้ยประตูขลับ เราขลำเรากินบ่ได้
ให้เปอร์เซ็นต์
ได้บ่แซ่บบ่
อืมกินคืออยากนี่เนาะ
อยากได้กิน
คักดีไงโอ้ย เนาะ
เอาอยากให้เบิ่งบ่จิตกินก่อนบาดนี่ เป็นได้บ่จิต กินคืออยากคือกันบ่นี่กะ
อืม กินได้ยัง กินกินได้ไอ้บุญจะได้กินน้ำมั้ย
เนาะ
อืม
กินได้ดิ
หาไปที่ได้
จับแขนจับขา
เอาอย่างอื่นนะ
ถอดกระทะไปพุ่น
หมูกระทะ
พี่แม่ พี่แม่เค้กแม่
แซ่บเนาะ
น้ำมันเจ้ากินเค้ก
พี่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  พี่แม่พี่พี่แม่ลูก
แต่บอกเพลงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไง
โลโลไง อันนี้ถาดหนึงเท่าไหร่
พระเจ้าเท่าไหร่
อ่าตัวหมักง่ายนะโลนึง แสนเศร้า
โลหนึงแสนเช้า
น้อยนะโลละแสน
โอ้
น้อยนะ
ไปมา
อ่า
ที่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเครื่องเอาของลงซอยเกี่ยมนะทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยช่วยกัน อืม
ยังเบิดอยู่บ่
อืม
ของแพงบ่เฉลี่บ่กินนี้
กลับจากนี้ไอ้กับเมื่อเลยบ่ อืม แต่ว่าทางทีมงานเฮาก็ยังยังเนาะแม่นบ่แต่ถ้ามื้ออื่นเพิ่นจึงพากันนัดขึ้นไปแม่นบ่ อืม นี่ก็ อีกจักหน่อยนะครับก็จะได้เมื่อก่อนหมู่จักเดี๋ยวสิไปเอาชิ้นหมูมาไข่ของตลาดนัดมื้ออื่น
ผู้เดียวดีแล้ววาสนาไม่ไหน
พากันอยากกิน อยากกินทุเรียน อืม
ยังบ่มีเขากินไปแล้ว
ลองหน่อยนึง
สุดยอดเพียงเลยเนาะผักอยู่แซ่บอยู่ ทุเรียน
รสชาติ
พอขักอยู่ไงขักอยู่
จืดนี่ไง
จืดบ่วะ อืม
แต่แบบแบบพอดีแหละบ่บ่ค่อยหวาน
แต่ว่าผมโดนๆกินเที่ยวแล้วมันแยกออกมาว่ามันมันเป็นอะไรแตกต่างกันในใด
เขาหวานแล้วมันจะแบบ
อืม หักคืออันนี้เป็นทุเรียนอยู่บ้านเฮาเองเนาะอ้ายเนาะ อยู่อยู่ใช่อยู่ไทยบ่หรือว่า
มาส่งมาจากไทย
โอ้เพิ่นเว้าอันไหน
แม่น
โอ้ เฮ้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาซั่น มื้อนี้ก็ได้เนาะเอาเอาเครื่องเอาของ อ่ามาให้อ่าในเรื่อง ของทาง อ่า การงานเนาะ อ่าของทาง อ่าบ้านอืม อ่าน้องเตี้ย ถือว่าใกล้สิ อ่าฮอดมือฮอดวันเนี่ยได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอเบิ่งรอชม ไปนำกันว่าสิเป็นจังใดอ่า แขกคนเฮามันสิหลายส่ำใดเนาะ อ่าพอมีน้ำบ่บ่ตะน้ำเปล่า
เด้คนรถหาจา
บ่อืม
เอารถ
บ่
มาโฮมกับมาเนาะ
อืม
ของเมียเพื่อเมียนนะ
อืม
หนึ่งที่
เอาน้ำกัน <laughs> เอาน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม
การแบบว่าถึงที่หนึ่งเนี่ยก็จะมามื้ออื่น หน่อยก็บ่มีหยังแน่มีแต่มะพร้าวอะไรก็กล้วยเกลือข้าวเกลือเด้ ยังขนมมา เอามื้ออื่น
เพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบสามเนาะ
เลย
สามแล้วมื้อเนาะ
สาม
แม่กับน้องเตี้ยก็เพิ่นไปเซ็งมื้ออื่น ถึงมื้อเซ็งในมื้อนี้ มื้อนี้เขาบ่ได้กลับ
คือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาต้องเตรียมให้ให้แล้วเนาะ
โดย
อ่าต้องเตรียมให้แล้ว
คันบางเบงกะเขาสิยิบให้มื้ออื่นเขามาส่ง
เออ
เอาไปแล้วต่อ
เต้นเฮาก็ต้องกลางมื้อแน่เนาะ
แม่น
แม่นต้องเตรียมไว้แต่มื้อนี้แหละ
เดี๋ยวมื้อว่าจะสิมาบอก
โดย
ครับ ครับครับมื้อก็สิได้ให้เพิ่นเอามามาส่งมาให้มันมากลางไว้เลยเนาะ
โดย ก็สิได้มาแต่ดึกหั้นนะเพื่อหนึ่งเข่าเด้ หนึ่งเข่าหนึ่งหยังค่ะเพิ่น
เพราะว่ามื้อนี้ต้องให้เตรียมให้แล้วเนาะต้องให้พร้อม ครับ
กลางมือเลยติเต้นกัน
เอามือเลย
เตรียมไว้
พอตื่นมาก็นั่นนะ
สิบสี่นี่บ่ทัน
คือคือเจ้าก็ต้องเตรียมอีกได้
อ่า
เตรียม
แรงสิบสามเจ้าเห็นรอดแรงสิบสามนะ
เตรียมเตรียมแรงนะแรงวันที่สิบสามก็ต้องเตรียมนะ
แม่นตื่นมาตอนเช้าจะต้องให้ทันนะ
โดย
มื้อนี้ข่อยก็สิไปเอาเยอะนี่ยันสิเมื่อก่อนชูเจ้าได้นี่
เออก็เมื่อก็จังหน่อยแล้วจังหน่อยก็ได้กลับเหมือนกันเบิดนั่นแหละ
โดย
เพราะว่า ไปตลาดนัดมานี่มื้ออ่า
อายุเพิ่นยังได้ลงตลาดตะลีนะเนาะ
เสานี่ก็เอากล้วยเอาแบบมะพร้าวอันนี้ ออกไปซื้อเมี่ยนว่ะ
แนะนำให้จากคันเฮาสู่ท่านหนูของท่านก็เอาน้ำนมโม่กันก็ได้เนาะมาเปิดสถานไว้นั่นแหละ
โดยโดย
อ่าพอได้ใช้ไปก่อนน่ะนะ
โดย
อืมก็สูบมันก็
สูบไปก่อนเนาะ
โดย
อ่า
ถูกมันก็บอกเพื่อสิเต็มทางแต่ละทางเนาะ
เดี๋ยวเพราะว่าเครื่องเฮาก็ยังสิซื้อมาอีกอยู่ดอกมื้อเพราะว่ามื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาเป็นบางอย่างเพราะว่ามันอ่าเฮาซื้ออยู่ในเขตสวรรค์เนี่ยยังบ่ฮู้ว่าห้างไหนเป็นห้างไหนเฮาบ่เคยซื้อเด้
แม่น
แต่เฮาสิรอหาก็ได้อยู่แต่มัน
สบันน่ะแต่มันสิถือกว่าเชโนเชโนอีหยังก็แพง
บ่ได้ถ้าเฮาเคยซื้อว่าซิโน่ถูกกว่าอีกได้
อ่า
ถ้าเอาไปซื้อมัน
ต่างกันเนาะ
ต่างกันเลย
แต่ละเขตเด้
เป็นบางอย่าง
เจ้าถิ่นเนาะ
บางอย่างเป็นบางอย่าง
เลยเลยเลย
อ่าเป็นบางอย่างนั่นแหละเนาะ
ปลูกม่วงมาปลูกเด้อไปปลูกไผ่เด้อ
ปลูกกอไผ่พร้อมเพราะได้แกงที่บ้าน
อันนั้นมันใหญ่จ้อมันใหญ่จ้ออยู่นะ
จ้อหัว
จ้อหัวบันบันมันใหญ่เนี่ยมันมันปรุงเลย
โดยกระยามันเขาก็ซับไปเรื่อยๆบ่แสน
ว่ายังมันยังมันจะรู้ออกนอกอะนะ
โอ้ยก็บ่ออกดอก <laughs> มันได้นอว่าเด่น่ะปลูกนะเอามาน่ะเลย
คือเพิ่นว่าและจากที่
เอามาได้สี่ต้น
เราต้องนึ่งๆนะว่าเฮาปลูกอย่างเก่าเนาะ
ตั้งไว้นั่นแหละ
ตรงก็ได้
เออแล้วก็วิชาการให้มัน
แต่สูตรเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
เออ
มา
คือคือถ้าเฮาปลูกนี่ก็นึ่งเนาะ
แม่นนึ่ง
แม่นนี่ก็ปลูกไว้นั่นเลย
คือว่าสูตรไปสูตรมัน
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิประมาณนี้แหละไปซะเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวบ่จิเด้งสิกลับอ่าไปเอาเนื้อหมูชิ้นหมูก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นวันตลาดนัดก็สิว่านี่ก็ได้ อ่าสิได้ไปเอาอันน่ะของลงมาขายต่อก่อนเนาะอ่าจังไดก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้ออ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย